โคนปั๊มล่างเวฟ110i ค่ะพี่ๆ ตัวนี้จะเป็นงานปั๊มล่างเวฟ110i นะคะ ใครขับเวฟ110i นะ ลูกค้าปั๊มล่างเก่าปั๊มล่างพังเบรกมันไม่อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแนะนำจัดเลย ตัวนี้จะเป็นงานปั๊มล่างเดิมเวฟ110i นะคะ มีผ้าเบรกไปให้ด้วยนะ2ตัวแบบนี้งานผ้าเบรกหนาๆแบบนี้นะคะ แถมไปในอุปกรณ์นะคะ ลูกค้าครบจบแบบนี้เลย ไม่ต้องไปหาซื้อแยกใส่นะคะ ลูกค้าอันนี้มีไปให้เลยในตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะจับแบบนี้ค่ะจับอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าแข็งแรงทนทานนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าใครได้ไปนะโคตรคุ้มตัวนี้199เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจิ้มดูราคาที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยใครอยากได้ใครสนใจสินค้านะคะ ใครสนใจตัวนี้ก็สั่งได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ของลูกค้าเลยลดเหลือ199 บาทเท่านั้นเองนะใครอยากได้กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ บอกเลยว่าลูกค้าได้เป็นงานแพ็กเกจกล่องไปนะหนูแพ็คให้อย่างดีนะคะ นี่ หนูแพ็คให้อย่างดีหรือใครแบบว่าอยากได้อยากมาดูหน้าร้านมาได้เลยนะคะพี่ๆนี่ เป็นงานสีทองค่ะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้นะเห็นไหมงานสีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ จิ้มสั่งได้เลยจ้าสินค้าพร้อมจะส่งนะคะ